สวัสดีค่ะ วันนี้เฌอฌาพาชิวพามาชิวกันที่โรงแรมทอแสง Heritage อุบลค่ะ นี่พอมาถึงนะคะ ทางโรงแรมนะคะ ก็มี Welcome Drink นะคะ ไว้รอต้อนรับนะจ๊ะ แถมมีพวงมาลัยต้อนรับอีกด้วยจ้า หลังจากพวกเราเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กำลังเดินทางไปที่ห้องพักกันค่ะ ครั้งนี้นะคะ แม่มายูเลือกพักห้องทอแสงสวีทคิงรูมจ้า ซึ่งแบบใหญ่มากเรามาดูกันว่าจะใหญ่ขนาดไหนจ้าแล้วนี่ทางเดินไปที่ห้องนะจ๊ะก็จะมีห้องโซนต่างๆนะ นี่และนี่คือโซนของห้องพักของพวกเรานะคะ ซึ่งห้องที่เราพักวันนี้นะคะ คือห้อง สามหนึ่งศูนย์จะเข้าไปดูกันเลยว่าใหญ่ขนาดไหน โอ้โห ท่านผู้ชม คือมันกว้างขวางโอโถมากนี่น่าจะประมาณเกือบ ห้าสิบ ตารางเมตรได้จ้ะ โอ้โห ไม่พอจ้ามินิบาร์คือฟรีหมดจ้ะแม่จ๋า กินให้หมดจะกินไม่หมดก็กลับบ้านไปได้อีกแต่สิ่งที่แม่ love มากคือผ้าม่านอัตโนมัติจ้าแค่กดปุ่มเท่านั้น ว้าวเห็นไหมนะ ว้าวผ้าม่านเท่ไหมบ้านเราไม่มีเลยเนี่ยใช่ไหมโอ้โหมีวิวสวยไหมนั่นน่ะโอ้โหขอบคุณค่ะพี่เขายังคะขอบคุณค่ะทูจ้าด้วยนะคะโอ้ยทูจ้า <laughs> คึกคักมาก ยังไม่จบเท่านั้นจ้าหัวเตียงนะจ๊ะโคมไฟก็สามารถเป็นแท่นชาร์จชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยแถมไฟต่างๆ คือเป็นระบบสัมผัสจ้ะแม่จ๋าเซ็นเซอร์ที่เปิดปิดไฟยังไงเอามือไปโดนเอ้ยคือสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องคือล้ำมากคือไฮเทคสุดๆเฮ้ยมันถูกใจแม่มากอะคือแบบอยากจะมีที่บ้านมั่งเลยอะแบบนี้อะ เป็นเล่นของพี่เขานะ นี่มีอะไรอีกเนี่ย อ๋อมีชุดนอนอ๋อชุดนอนไทยๆเนาะโอเค ค่ะ แล้วก็ห้องน้ำเนาะ อืมอ๋อห้องน้ำก็มีอ่างด้วย ว้าวใครจะแช่อ่างใคร ห้องใหญ่มากเลย อืมเห็นไหมใหญ่มากเลยขอบคุณค่ะพี่เขายัง โอ้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่บอกก็รู้ว่าใครฟินสุดนะจ๊ะ นี่คือสองแสบนั่นเองนะคะ นาง happy มาก ยืนเต้นกันวนไปไม่เหน็ดไม่เหนื่อยจ้ะ ปล่อยสองนางเต้นไปนะจ๊ะ อีแม่มารีวิวห้องต่อนะจ๊ะ นี่โซนมินิบาร์จ้ะแม่จ๋าโอ้ยขนมเพียบ ลูกหลานมาต้องฟินน้ำเนิ้มในตู้อีกนะเพียบเลย อาจจะส่วนโซนนี้นะจ๊ะก็จะเป็นโซนแบบเมนูเมนูนี่ไงเป็ดปักกิ่งที่พูดถึงคือมันอร่อยมาก รับรองว่าใครได้มาชิมจะต้องติดใจเหมือนบ้านพวกเราจ้ะ นี้โซนนี้ก็โซฟานั่งเล่นชิลๆจ้ะอาจารย์หันมาสองแสบยังเต้นไม่เสร็จเลยจ้ะคุ้มค่าโรงแรมอีแม่แล้วจ้ะตอนนี้ หลังจากสองแสบเต้นจนเหนื่อยแล้วนะคะ เราก็ได้มีการเปลี่ยนชุดนะคะ เพื่อที่จะไปเดินเล่นโรงแรมกันจ้ะถ้าใครอยากชมภาพของโรงแรมนะคะ สามารถไปชมได้ที่เพจแฝดซ่าชากับเชอ Twin Sister จ้า Good morning ค่ะ ตื่นมา happy สุดๆ เพราะว่าเตียงนุ่มหลับสบายมาก
ตึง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 
ถึงเวลาอาบน้ำของสองแสบแล้วจ้า โอ้ยิ่งมีอ่างอาบน้ำสองนางยิ่งฟินเลยจ้า เพราะว่าชอบเล่นน้ำมาก อ่างที่นี่ก็คือใหญ่พอดีเลยนะ ซึ่งแม่ก็คือใช้ไปเต็มที่แล้วจ้าเมื่อคืนนี้ตอนสองนางหลับจ้ะการนอนฟังเพลงชิลๆแช่น้ำในอ่างอุ่นๆ คือแบบฟินมากจ้ามันหายจากการเหน็ดเหนื่อยเลี้ยงลูกมากๆ ทางโรงแรมเขาก็เตรียมของใช้ในห้องน้ำให้แทบทั้งหมดแล้วนะจ้าสาว เรียกว่าเดินตัวเปล่าเข้าเช็คอินเลยจ้ะ ไปจ้าอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปทานอาหารเช้ากัน อือหือสองนางก็เดินชิลเลยนะจ๊ะยังกะรู้ว่าอยู่ที่ไหนนะจ๊ะ ซึ่งห้องอาหารนะคะ ก็เดินมาทางโซนด้านหน้าตรงที่เราเช็คอินนะจ๊ะ อยู่โซนชั้นสองจ้ะ ก็จะมีป้ายบอกชัดเจนนะคะ ว่าห้องอาหารอยู่ที่ไหนนะคะ สองแสบหิวโหยมากนะคะ ก็รีบเดินตรงดิ่งไปที่ห้องอาหารเลยจ้า ซึ่งห้องอาหารที่นี่ก็คือขนาดกว้างขวางมากเลยนะจ๊ะไม่แออัดนะแล้วก็มีอาหารให้เลือกหลากหลายมากเลยใช่ไหมคะ อ๋อนี่นี่อ่าเดี๋ยวของพี่เชยเดี๋ยวเป็นพี่เขาเติมให้นะคะ แต่ไม่ต้องเอาเยอะนะคะ โอเคค่ะอ่าไม่เอาเยอะพอเดี๋ยวพี่เขาให้แล้วชาต้องเธอต้องทำยังไงคะอืมนิดเดียวพอค่ะพอแล้วพอแล้ว อ่าโอเคทำไงคะขอบคุณค่ะหัวจะปวดกับสองแสบมากจ้าช่วงนี้พฤติกรรมลอกเลียนแบบมาเต็มมากอยากทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนผู้ใหญ่ชดา อาหารที่พวกเราสั่งก็มาหมดแล้วนะคะ ซึ่งทุกจานนะคะเขาทำสดใหม่เลยนะแม่แม่แล้วแต่ละเมนูนั้นคือเป็นอาหารเช้าขึ้นชื่อของพวกเราชาวอุบลเลยจ้ะแม่แม่นั่นไงมีจานเด็กให้ทานด้วยจ้ะดีงาม เรียกได้ว่ามื้อเช้าที่ทอแสงอุบลมื้อนี้ฟินกันทั้งครอบครัวเลยจ้า อาหารน่ากินไหมคะไหนพูดหน่อยสิคะบอกว่าอาหารเป็นยังไงคะ
น่ากิน
น่ากินเลยใช่ไหมคะ
น่ากิน
เราอยู่ที่โรงแรมทอเลยนะคะ หรอทอแสงเหรอชอบไหมคะ
ชอบ
มาอีกไหมคะหรอ
มาอีกไหมคะ
โอ้มาอีกชอบทอแสงเลยใช่ไหมคะโอ้เรียกได้ว่าเป็นการพักผ่อนที่ใกล้บ้านสุดๆแล้วก็ฟินสุดๆเลยจ้าอันแนะนำเลยใครอยากจะมาเปลี่ยนที่นอนเหมือนได้มาเที่ยวเหมือนครอบครัวเรา หรือใครนะคะที่กำลังจะมาเที่ยวที่จังหวัดอุบลแล้วกำลังมองหาที่พักนะ ที่นี่แนะนำเลยนะจ๊ะทอแสงในตัวเมืองอุบลนะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนจ้า วันนี้เชอกับชาและแม่มายูป๊าป๊าไปก่อนนะ ไว้ได้ไปเที่ยวไหนอีกจะมาอัปเดตและรีวิวให้ชมกันอีกค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ครอบครัวพวกเราเป็นกำลังใจให้ครอบครัวพวกเราด้วยนะไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย